ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นไต้หวันของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สาม ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูด สี่ กับ หก ฟัน หก เจาะ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า หกสอง หกสาม เม็ดเดียว หกห้า ชุด สาม ตัว สามหกห้า หนึ่งหกสอง และ เจ็ดสี่แปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ